อ่าวันนี้ทำงานท่ามกลางสายฝนนะคะ
เถาที่เจ็ด
ทำอะไรเอ่ยวันนี้
วันนี้เราตัดเถาเพื่อจำหน่ายไปขยายพันธุ์นะคะ เถาอ้วน
อันนี้คือขายเถาตัดสดเนาะ
ๆใช่ค่ะ
มีลูกค้าสั่งนะคะ มีลูก
ถ้าตัดสดอย่างนี้สะดวกในการขนย้าย เพราะว่าเราจะทำเป็นมัดมัดมัดไม่ใหญ่มาก
อ่า อันนี้เถายาวหนึ่งเมตรนะคะ
ค่ะหนึ่งเมตรอ้วน
ไม่ไม่ไม่ชำให้เนาะก็คือลูกค้าออเดอร์ปุ๊บ ก็ตัดตัดเถาเลยตัดเถาเป็นเถาสดเลยแล้วก็ ลูกค้าก็เอาไปชำเองหรือว่าลงแปลงได้เลยเนาะ
ๆค่ะอย่าง
มันจะสดเป็นเถาสดก็คือ
สดเลย
ออเดอร์มาปุ๊บนัดวันส่งวันไหนเราก็จะตัดให้เดี๋ยวนั้นเลยสด
อ่าอันนี้เราจะออกพรุ่งนี้ประมาณตีสี่ค่ะวันนี้เราต้องทำให้เสร็จ
ๆอ่า นี้ไปส่งลูกค้าที่เพชรบุรีเนาะ
ใช่ ถึงแม้ว่าจะมีโนรูเราก็ต้องตัดให้ได้ครบตามจำนวน
อ่า <laughs> วันนี้ตัดฝ่าพายุนะคะเห็นเลยว่าเปียกมาลอกมาแลกนะคะ
<laughs> แล้วธรรมดาเถาอ่ะเขาเปราะอยู่แล้วแล้วมาตัดท่ามกลางสายฝนอย่างเงี้ยโอ้โหยิ่งต้องระมัดระวังเป็น ขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลยเพราะว่า
เนาะเถามันเปราะเนาะอันนี้ก็คือ
มันเปราะ
แล้วเราตัดเอ่อ ยอดซะเป็นส่วนใหญ่เนาะ
ค่ะบริเวณยอดนะยิ่งต้อง ต้องระวังแต่ว่าท่อนสองเนี่ยกำลังดีนะที่จริงอ่ะ
อ่า ใช่
ท่อนสอง
แต่ว่ามันก็จะมีปนปนกันไปเนาะทั้งยอดทั้งท่อนสอง
ใช่มันก็ต้อง ค่ะ
อันนี้ก็คือวัดเนาะวัดความยาวเมตรหนึ่งเนาะ
นี่ยาวหนึ่งเมตร อ่าแต่มันโค้งมันอะไรเรา
อ่ะส่วนใหญ่ก็ ส่วนใหญ่ก็เกินให้
เกินค่ะเพราะว่าโค้งเราก็ไม่ได้โค้งตามหรอก
เออ
อ้าว
เนี่ยค่ะเถาอวบอวบอ้วนอ้วนสวยมาก
เท่าไหร่แล้ว
อ้าวนับไปด้วยทำไปด้วย
อันนี้ลูกค้าออเดอร์ไปห้าร้อยเถานะคะ
ใช่ค่ะ
ก็ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวปลูกแปลงใหญ่
หกแล้ว อันนั้นเท่าไหร่
อันนี้ตัดได้ประมาณสามร้อยแล้วนะคะฝนตกก็ต้องสู้
อันนั้นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไร
เพราะว่า ฝนตกก็ต้องสู้เพราะว่า
อ้าวนั่นไงหักเลย
จะออกไปส่งลูกค้าพรุ่งนี้นะคะ
เห็นไหมหักแล้วเพิ่งพูดอยู่หยก
เจ็ด
ไหนเอ่ยไหนโชว์ยอดหักหน่อย
ยก นี่ไงคะยังไม่ถึงเมตรเลยแต่เราก็แถมไปเนาะ นี่ก็ปลูกได้เนี่ยค่ะ
อ่าแถมไป
เนี่ยเสียดายเลยอ่ะ
มันหักเนาะ
มันหักอ่ะแยกไว้อันนี้แถมไป มันหักไม่ถึงเมตร โอเค
เวลาเอาเวลาตัดมันก็จะยากนิดนึงเพราะว่ารากมันจะเกาะเนาะ
ใช่ล่าง
แล้วเวลามือนึงเราจับยอดมือนึงจับกรรไกรแล้วเราก็ต้องดึงรากออกด้วยเนี่ย ไอ้ตรงยอดเนี่ยมันก็จะหักง่าย ก็ต้องไปด้วยความระมัดระวัง
อืม
เนาะ
ค่ะพรุ่งนี้ออกที่ที่ต้องออกแต่เช้า
อ่า
อ่า ช่วงนี้เป็นหน้าฝนไม่มีแดดก็ก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพูดถึงฤดูกาลอื่นอ่ะ เราก็คิดว่าเราจะออกแต่เช้าเอาเพื่อที่ว่า
อันนี้อันนี้ก็คือที่ที่เราวิ่งไปส่งนี่ก็คือหนึ่งก็คือลูกค้าสั่งเยอะด้วยเนาะห้าร้อยแล้วก็เพื่อความสวยของของของด้วยก็วิ่งไปส่งเองเนาะเจ้าของสวนวิ่งไปเองเลย
เขา ใช่ ใช่ค่ะถ้าออเดอร์มา
แต่ว่าถ้าออเดอร์แบบไม่เยอะมากห้าเถาสิบเถาอะไรเงี้ยเราก็อาจจะใช้บริการขนส่งเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันทนอยู่เราก็จะใช้ใช้ใช้ถุง ห่อพวกสำลีอะค่ะ ห่อตรงโคนไว้เขาก็จะรักษาความชื้น ก็จะไปถึงปลายทางก็ยังสวยอยู่เดี๋ยวนี้วันสองวันก็ถึงแล้วค่ะขนส่งเร็วเดี๋ยวนี้
นี่ระยะทางมันค่อนข้างไกลเราออกแต่เช้าเช้าตรู่เลยเพื่อที่ว่าจะได้ไม่ต้องโดนแดดไงคะเขาอยู่ค่ะอ่า
อ่าออกแต่เช้าไม่โดนแดดไปถึงก็ไม่เกินเที่ยงอ่ะประมาณสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ยถึง
ค่ะ
เนาะถ้าใครที่เตรียมแปลงแล้วเนี่ยจะดีมากเลยปลูกแบบนี้ก็คือ
แล้วก็
อ่าตัดปุ๊บก็ไปลงไปชำในแปลงได้เลย
อืม
หรือว่าบางคนอาจจะชำในถุงดำในเรือนอนุบาลไว้ก่อนก็ได้
อืม
แล้วแต่ชอบ เนาะ
เขาใหญ่ๆอวบๆเราก็อยากไปดูคุณลูกค้าด้วยนะคะเผื่อคุณลูกค้าอยากถามอะไรเราเราก็จะได้แนะนำเท่าที่
อ่า
เท่าที่เราเรารู้เนาะเท่าที่เรามีประสบการณ์
ใช่ไปดูสถานที่ไปปลูกไปดูสภาพแวดล้อมด้วยเนาะ
อืม ค่ะใช่
ความชื้นปริมาณแสงอะไรเงี้ยเป็นไงเนาะ อ่าอันนี้ก็ประมาณนี้วันนี้มาดูการตัดเถาประมาณนี้ยังเหลืออีก ยังเหลืออีกประมาณสองร้อย
สองร้อยเถา
อ่าก็ค่อยๆเล็มไปเรื่อยๆส่วนไหนที่มันติดฝักอยู่อย่างตรงนี้นะคะเราก็ยังไม่ตัดเนาะ
ค่ะเล่มไว้เล่มไว้
เราตัดเฉพาะตัดเฉพาะตรงที่ ตัดเฉพาะตรงที่มันไม่มีฝักเนาะอันนี้ฝักก็คือให้ต้นเขาเลี้ยงเลี้ยงฝักไป เนาะอ่าวันนี้เท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าวนะ